สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้พาทีมงานไปกินหมักตาลนะทุกคน หูปะไปกินหมักตาล
ไปพี่น้องตามมา
ย่างมามาเห็นพ่อลูกหวะ มาเห็นพ่อ หลายหลายเลยพี่น้อง ดำหุ่ง
อุ้ยเรียนเอาบุทัน
หวานบ่
อันนี้ก็เป็นหมากไหม้
เบิ่งชิมกัน
เฮ้ยมาว่าเก็บอันที่นี่มันงาม
หมากไหม้ธรรมศาสตร์นะพี่น้องหุ่มผึก
เอ้ยนี่นี่
แซ่บ
แสบ
แซ่บไปเรียกพี่น้องเลย
แม่น่ะไม่หมาของน้ำปวดใหญ่
แซ่บไปเลยค่ะ
แสบอ่ะ
ผ่าน
ว้าติดต่อ ว้า
นี่เฮ้ย
โอ้ยไม่ครับ
ไม่แพ้เว้ย
ไหน
พี่แม่
พูดได้
นี่
บ่ เนี่ย
นี่เด้นี่นี่นี่
ไอ้หัวจะบ่
นี่จะเอาตัวนี้หน่อยนี่
นี่พี่น้อง
ดองมาเลย
ใครแหน่เคยกินให้เม่นมาบอกหน่อยเด้อ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลูกหว้า กินได้พี่น้อง
มากกว่า
อืมแซ่บ
ภาษาบ้านๆแต่ว่า
เห็นแล้วแล้วก็เล่นแล้ว
ภาษา <laughs> ลิ้นแหละเฮ็ดกูตรวจแล้ว
หวานเหรอ
ว้าพี่น้องงามงาม
เมื่อสมัครดำเคยหวาน
ลายอันนี้เป็นปัวเป็นปัว
เนาะ
หวานพี่น้อง
หวานเลยค่ะ
หวาน
<laughs> ว้า ได้ผัวหนึ่ง
บ่ได้กินบางหว้ามันจักสิแม่นจักปีเลย
ลูกว่า เกิดธรรมชาติ
<laughs>
นั่นน่ะดำปี
อืมน้ำเปียกเอาบ่ได้
อืม
แซ่บดีพี่น้อง
แซ่บ
เอาโอ้ย
ไอ้เว้ยว่าแซ่บ
ยังมียาจนอยู่พี่น้อง
ไปกินมักตาลกับพาทีมงานย่างไปเด้อทุกคน อันนี้ก็สิเป็น นาที่เขาเจ้าไถไว้เนาะ เขาเจ้าสิหว่าน เดี๋ยวนี้นะเขาเจ้าฮิตหว่านพี่น้อง พากันแต่หว่าน แบบว่าเห็นผู้หนึ่งหว่านแล้วก็พากันหว่านนำหลัง เฮ็ดนาหว่านนี่ก็สิง่ายเป็นแนวหนึ่งเนาะทุกคน บ่เมื่อยดำ
หวานพี่น้อง
แซ่บเด้อพี่น้องหมึกหวา ทุ่งนี้ก็ไถไว้แล้วพี่น้อง ทุ่งนี้ก็สิหว่านคือกัน หว่านหลายเด้อพี่น้อง ปีนี้นะ แบบเห็นเขาหว่านแล้วก็นิยมกันหว่านบัดนี้ใกล้สิบ่ได้ดำนาแล้วพี่น้อง
ใหญ่
นี่มาเพาะอีกแล้วเด้อทุกคนต้นหนึ่งลูกใหญ่ๆต้นชี้เบิ่งดูพี่จัน แต่ละต้นก็บ่คือกันเด้อพี่น้อง บางต้นก็ส้มบางต้นก็หวาน ฤดูนี้นะสิหลายพี่น้อง
แซ่บอยู่
ฮอดฤดูอันหมักหว้าสุกแล้ว เบิ่งเสาหญิงสิ อุ้ยงัวงัวก็อยากหมักหวานน้ำสุยิง
งัวก็อยากเอา
พี่จันเอาหมักหวานมันกิน
มันบ่กินนะเฮ้ยง่วงจะกินหมากหวานนะ
มันบ่แม่นแนวมัน
เลยกินแน่
เอ้ยทำมาซอยกันด้วยนี่
อันนี้ก็ฮอดกกตาลแล้วเด้อพี่น้องหลายหลายกกตาลบ้านเพิ่น
โอ้ หวานนะกู เดือดแตก ไข่โยกอยู่ใน
ไปกินหมักตาลกับเบิดเบิดทีมงาน พาทีมงานไปกินหมักตาล
ว่าว่าตัวนั้นมีมีไปตัวนี้
อันนี้ก็แม่นตะกะ ตะกะที่เพิ่นตกไว้นะทุกคนกำลังออกงอกเขียวแล้ว
มาถือเอาในไม่เสียหน่อยนี่
ไม่เสียหน่อยบ่นะ
ไม่ใช่น้อยมีอยู่ได้ไอ้ถือมากับคอคมหั่นเด้
ฮะ
มาติดคอคมมาเลย
เอา เดี๋ยวสิให้อ้ายเพิ่นขึ้นมักตาลให้กินเนาะพี่น้อง
สาแตงไว้
ผู้ชม
ไอ้จะบ่ให้ปกีนะว่า ไม่ใช่ยาพระท่านที่สูกูนะ
เออเออ อันนี้ก็บอนเพิ่นลงอาบน้ำเนาะน้องที่เพิ่นอาบน้ำ
เอาไปพัด
มาฮอดต้นตาลแล้วเด้อพี่น้อง หลายหลายพี่น้องต้นตาล
จะน้อยกูข้ามาจากเกเรแล้วแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้ยสิบปลายต้นพี่น้อง
ฮะ
มันบ่
มันแก่แล้วพี่น้องตัวแก่ก็แก่แก่แล้วก็หล่นถิ่ม
เอ้ยกำลังกันนี่แฮะก็จะมาเกิดต้นตาลอีกเลย
ตามเกี่ยวยังกับอันนะ ก็เบย
แข็งก็
หัวคือมึงโลดเบย
ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นได้ทุกคน
เนาะมันคือเขา ไรเดอร์ เตี้ยโพด
อันนี้ อันนี้ก็เป็นอยู่แต่เป็นบ่หลาย
จากสูงโพด
บ่าวออบกับบ่าวเบยเพิ่นสิขึ้นหมักตาลให้กิน ไปตาสิได้กินนำอยู่บ่
บ่
โอ้ยบ่ได้เรื่อง
เออ
ไอ้เบยแล้วเต้นให้เบิ่ง
ว้าว
ไปไปเก็บหมักตาล
โอ้ยไปมันตกแล้วอัน
แม่นเอาทุกคนบ่ได้ขึ้นเอา
เบ้ยตกแล้วมาให้นะซ้ำนะซ้ำค่ะมึงนี่
หลายหลายพี่น้องหมักตาล <laughs> ผู้แม่นกับปานไม่สาวเลย
ได้อยู่บ่พอได้ก็สิขึ้นได้เด้
เขาเอาป่นขาว
มามา
พันกับเขา
ดึงแน่อ้ายไปดึงน้ำลาว
ปั้นน่ะจะขึ้นง่าข้ามตายค่ะยังขึ้นบ่ได้ดอกเบิ่งคัก
งาข้ามกันงามข้าวไอ้งามข้าม
สงสัยแก่แล้วพี่น้อง เบิ่งไอ้เติงเบิ่ง อืมมันจนสุก ก้นมันจนเหลือง
เฮ็ดว่ามาหยัง
หอมเนาะหมากตาลสุกนี่เนาะ
นี่ผม
เฮ็ดหวานไหนเสียได้จ้ะ
นี่นี่
หอมหอม
จักไปยังได้จังบัวมาเขาจะดีเขาเด้
เมื่อยเพิ่นเมื่อยกำลังแม่นได้หมากหนึ่งแล้วเมื่อยเซาหูเซาหวย
หิวข้าวเด้
จานคุณสเตทอะไรนะ
เพื่อสิย่างฮอด
อ้ายบัดนี้คือคนที่มาตื่นตามกัน ไปมาตามคือกัน
อ้ายน่ะเก่งแท้
เอ้า บ่หม่อมอ้ายขึ้นให้กินคือเก่าพี่น้องเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเจ็บท้อง
โอ้ยบ่
พาออกมาเบิ่งแล้วก็สุกเฮ็ดจ้วยห้วยอยู่เนาะทางใน
โหด
มักตาลสุก
น่ะมันจะบ่
อันนี้ก็แม่นผู้ที่มามักตาลอีกเนาะทุกคน
ไม่สาวตัวนี้ยาวเว้ย
เฮามากับพ่ออีกหมู่หนึ่ง เขาเจ้าก็มามักตาลคือกัน
ก็จะมาขอนำเพิ่น
เออ
บ่ได้ซะบ่เอ้ย
อันนี้เจ้าของมักตาล
ผมห้องนั่น ไปมันแคบแล้วเนาะ เงียวเพื่อถึงหอดเทือน เมื่ออีเวียตีนเหยียบตื้มอีก
ขึ้น ขึ้น
ตายมันแล้วถ้ามัน
ขึ้นไปแล้วทุกคนแต่ว่าขึ้นหาอั่น
เขามันตายโลดแต่มันไข่มันบ่ตาย
ขึ้นไปหมุนบ่อนนั้นสิขึ้นไปเอาหมากมันน่ะขึ้นบ่ได้แล้วก็เลยลงมาคือเก่า เดี๋ยวเอาไม้สาวแม่นเอา
ไปคือ
ได้แล้วเด้อทุกคน <laughs> กำลังได้สามหมาก งามงามพี่น้อง เอามาผ่าเบิ่งซะยิงว่ามันอ่อนอยู่บ่
ใช้ผ้าเด้ค่ะ
นี่นะพี่จันให้พี่จันผ่า
เอาผ้าเจ้าข้อยบ่เข้าไปได้ข้อยย้านบก
พาเป็นบ่บัด
โอ้
น้อยเอามา
พากันนั่งอยู่ในต้นขี้เหล็กพี่น้องบ่งก็กระดึบกระดึบกระดึบอยู่บ่งหลายหลายบ่งก็บ่งน้อยหั้นแหละ
บ่ย่านไปได้มันโตน้อยนี่ โอ้ยตวน
มันเห็นคนแล้วมันตกลงมาใส่เนาะ
ใช้รถภาพคุณนะ เดี๋ยวเข้าแล้ว
อ้ายเพิ่นขึ้นบ่ได้นะทุกคน เดี๋ยวบ่าวนี่เพิ่นมาแล้วเพิ่นสิขึ้นให้กิน
เออพอดีพอดี
เพิ่นขึ้นเก่งเด้อพี่น้องโห
โอ้ย ได้คือการ มันแบกไม่ข่าวบ้าเบื่อคนแท้
เก่งอะลิ <sighs> หมากซุ่มก็หล่นลง
อาพาเบิ้ง
อืมราฟ้าเป็นเนาะ
ให้พาตาย
เอาอีก
ตายลูกบุ้ยเกลือซ้ำบานนี่
กินหมักตาลได้กินกับเกลือบ่
ที่ปอบเขาแล้วแหละ
เดี๋ยวมันเข้าเขาสิไล่เอาดอก
เออเออ
ใครตีไร กว่าญาตินั้นผู้ใดมาใกล้กับผู้ใดอินเตี้ย
ไม่ชาวข้อคมนะ
อืม
แซ่บคักเนาะ
เห็นแล้วมีความ
ครับ เสียขี่เบิ่งทุกคนก็ได้
เบยมึงเฮ็ดดีๆได้
โอ้มีคนเก่งอยู่เลยไปหาห้องหาแต่บักจม บักจมขึ้นไปมันพายกินจนเมื่อยพุ่นแหล้ว
ผ่าจับดี
ใครเลย
โอ้นั่นมันแตกแก่อยู่ เออพอเมื่อวานแล้วบ่ล่ะก็โป๊ะผ้าโลดน่ะลกเบิดน่ะ
โอ้ย
มาเนี่ยกบจุดนึงกะงามันบ่ได้คูได้ดอกมันมากมันบ่เกือกกะงา
เอามัน
ผู้บางคนว่าผีผู้แหล้ว
อืม
ผียังกูกับผีบ่แห้งเลยชูสิมาผีน้ำกูว่ะ มันก็เลยออกหักคือยังจ้ะวะ
กำลังพอดีเนาะ
จักอันอันนี้นะ
คันบ่ได้แพ้ท้องกินรอดนะกามันจะไปลอก
เออ หมากนั่นหมากนั่นพอดีเนาะ มันคมเฮาอ่ะ
มันสิคมแก่ท้อง กินบ่ได้เกินสามในได้นั่นย่างฮอดเพียงบ่
มานั่งกินอยู่ต้นมันเนาะ
หยังมันเป็นหยัง
มานั่งกินอยู่ต้นมักตาล
ก็พอคืนเจ้าจังเบิ่งเด้อ
อืมไฟเป็นกระเพาะบ่พิษกระเพาะบ่เนี่ย
เขาให้กินแต่เกลือมันละลายไว้ มันกลัวมันบักกล้วย
มาแต่เราบ่เป็นกระเพาะ กินได้
กินบ่
กูว่าอีนี่มันหายกูอีหยังตะกี้หรือว่าโทรว่าอยากโทรมา แล้วไปมันแบบว่ายังอัปดอกอัปเดตเลยเหรอ กูเขาจนโบกล้าเขาแว่บ่แว่หัวมันดอก
โอ้ย
บาดมื้อนี้ไปเล่นไปเล่นมามันมันคือเปิดตัว
อ้าวโทรศัพท์ใหม่ได้เครื่องนี้ได้คือเครื่อง
หืม
มันตายแล้วเครื่องเก่าเฮานั่น
เก่ามันตาย
คือบ่ได้เสียเงินประกันภัย
เอา เจ้าก็เชียร์ใหม่ฮะนะแม่
อยากเสียแต่บ่ อืม
แซ่บบ่พี่จัน
พอดีกิน
อืม
หามไปหาแบกไม้มันน่ะนะห้องพาง
เอา ไปกิน เอาไป
เดี๋ยวสิซีมักตาลพี่น้อง กำลังอ่อนพอดีกิน มากินอยู่ต้นมันแล้วเนาะ
เบี้ยนเบี้ยนพันห้ำลุงหมดนะ เอากระสอบไปใส่เอา
อืมใช่ใช่พี่น้อง
กำลังแซ่บเนาะกำลังยำอันนี้กุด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 
อืม หยำกุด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 ออกหวานๆจักหน่อย
ต้อง
โทรไปถามว่าบ่ไปหาเฮ็ดบ่เฮ้ย
ตัวนี้ยังแข็งเลยนี่
ห้องจันน่ะมันอยากแก่ไม่ห้องอัน
เฮ็ดยังเฮ็ดปวก ในใจในใจเฮาสิไป
อ๋อพันแหงโพด
บอกหัวคน
ขาดครึ่งเลย
มันบ่มีผักไม้ไม้บ่
อะไรก็
ไอ้เบยไปตาเด็กกินอยู่ห้องจันนะ
บ่
บอกถามว่าในใจในใจเฮาสิไปเอาบอกว่าผู้ใดวะ
แต่โดนๆเลย ชาวยิงนะเพิ่นมาน้ำซื่อๆเด้อทุกคน กินบ่ได้
มากมาเด็ด ไปเช่าจะพากันอยู่หยัง
แข็งอยู่แม่ แม่
ปลืดหาปลืดหนีพวกแห้ง ไอ้พอดีกินบอกว่าไม่เฮาว่าตัวนั้นนะ
อยู่ใส่อะไรมีอะไรนะ
ไอ้ข้าเจ้านี่นะมีดเขาเขา ป่าร่องรถทางข้างมันนะแค่บอกคือข่อยผ้า สุ่มคือสุ่มบ่ข้าง
เวียดมาทางนี้น้ำเดี๋ยวทางนี้ยังหลาย
เสียขี่ซะก่อนเด้อ
เสียขี้
พิษตำสูตรตำราแล้วฮะ ไปกระสอบทั่วมาแล้ว
ชอบนี่จะได้ดิกระตาน
อ่ะอันนี้มาหลายคนน่ะอ่ะกู
เจ้าก็เอากระสอบมาให้ในตี้
บ่ม่วงกูแน่
ขึ้นไปเอา
น้ำคัดกินครับ กูสิได้แก้เมื่อช่วงนั้นแปวทั้งนั่นเลย กูกลายเป็นใหญ่แถวนี้เขามาคือบ่ไปขาย
มุ้ยทำมากิน
สลินเพิ่นพา
ว่าเอาไปขายกับข่อยแก้ไหมนี่ก็คือ
ทุกคน สลินเพิ่นพากินเอง
โอ
โอ้ยมีแต่น้ำออกพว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 ก
้ ยพาพวกพาบ่เป็นเนี่ยไอ้ผู้ไทยก็ตั้งโต๊ะไทย
อ้าวกะฉันสิว่ามาถ่ายบ่
อื
เจ้าหรือกินบ่แต่แซ่บก็ดอกให้ถ่ายแน่
ม น้ำมันจะแซ่บเลยเด้อ
อืมแม่นอยู่เอาคนมา
นี่ผู้ไปเอาน้ำไม่ถึงผู้ไป
มานั่งก่อน
เฮ็ด ยังบ่นอนคนละหม่องละบาบาทนี่
ระวัง
ยันไปที่ใหญ่
ระวัง มันออกอยู่เรื่อยๆหมูเท่านั้นคืออ่อนได้บ่อันนู้น
อ่อนกับพี่อีกแหละ
มัน มันบ่อยากเป็นใจมันบ่อยากเป็นหวน
น้ำ
อ่อนพวกเอาตรงนี้
มันอ่อน
วัน
สลินเพิ่นกินเลยทุกคน แซ่บบ่สลิน
คันทางพี่อ่อนนะทางนี้เนี่ยพอดี
มันอยากอ่อนโพดเนาะ
หมดตาล
อ่อนโพดแล้วมันอันนั้น ยำเบิดกลับแล้วยำเบิดอันนั้นมัน
อืมยำเบิ้ลแล้วจัง บดแค่ทอด มาให้มันว่าออกน้ำอีรวยมา เอามาพี่มาพี่ อีรวยน่ะโทรมาน่ะ
ระวังเปิด
แค่แต่บ่มี
บ่มันอยากได้อยู่ติ
อืม คันมีก็ชอบ่มีก็ชอ ชอมันย่อพดเขาก็บ่คืนนี่แหละบาดเบิดเบิดแห้ง นมรู้ว่าตาเขาให้หมอ
อืม
แต่นอนเบิ่งมวยเจ้ยตื่นมามันจะเป็นเรื่องบ่น้ำในเขามาบ่มี บ่หามึงเอ้ย น้ำบักรุ่มบักลายกับผู้ชาย
เนี่ยตัวเองป่านยากบ่
นั่งกินอย่างเดียวแห้งพอดีครับ นี่พาเขาให้พานั่นนี่มันนำมันจังบ่ออก
เจ้าก็ฮู้เนาะว่าสุเฮาย่องกินน่ะเนาะ
โอ้ยอ้าปากกูก็เห็นแหละ
เพื่อนเอาลิ้นไก่เพิ่นว่า
ตับถูบ่
กูน่ะนอนอยากรับอยากรับอยู่คือนานมามันย่างบ่
เจ้าก็ฮู้ว่าเฮามี
มันขี่รถมันยาง เปิดแดนแบบว่ากรีกรีกมัดกวนกูอีกแล้วกูกำลังลูกเต้น
แต่พอเขาเลียวไปเห็นตาใหญ่ตาใหญ่อยู่
อ้าวยามมื้อเช้ายามมื้อแลงปิดประตูก็เฮ็ดแล้วแล้วเออ
ว่าว่าได้กันเลย
เต้นเหือออกแล้วก็อาบน้ำแล้วบัดนี้ อายหัวผู้ใดเฮือนกูเฮือนกูเว้ย
อยากเห็นเลยเนาะ อยากเห็นเพิ่นเต้นเลย
ถามก็แต่น้อยไปเฮ็ดเฮือนแต่น้อยอยู่กะ
กันน่ะกันน่ะอายบ่ได้ไปยังปิดประตูจะสิปิดได้ยังแต่
เออ
บ่ยานอีเวียดหัวขวน อีแม่เราไปอีแม่มันยังพังได้มันย่านหมออันนี้มันบ่ได้ย่านผู้ใดได้นั่น บ่มันขึ้นนั่น บักอันก็เดียวว่าจนน้ำ
ป้าพี่น้อง
เอากระสอบแต่แม่แปลกระสอบให้แปลกระสอบน่ะ
หลายอีหลีหรอ
ในช่องรถน่ะนะ
หลายอีหลีแล้วพี่น้องเพิ่นพันลงมานะ โอ้ แบบกระเทินได้ขึ้นแล้วก็พันลงมาพี่น้อง ผู้ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ก็ได้แต่แงนเบิ่งเพิ่นขึ้นได้ก็เลยพันลงมาหลายหลายพี่น้อง
งาพาดพ้าอยู่
พี่น้องเบิ่งเนี้ยสลินนะเพิ่นอยากได้หลาย แก้เอาลากเอาทุกคนโคตรว่าสลิน
ไปแล้วเบิ่งตัวนี้
โอ้ โหจนไปกันสิบ่ได้
เพื่อแนวกินเฮ็ดได้ทุกอย่าง
สลินนะคันนักกิเลสได้ทุกอย่าง
สมมันอยากอีหลีนะมาปั๊บนัดกันอีหลีนี่แค่แต่ไม่เช้ากูน่ะได้เพราะสองแช่งเพราะมันจะเช้างามๆแล้ว
ว่าจะบ้านน่ะ
ของกูน่ะค่าอยู่หันน่ะตัวกอคมน่ะ
แล้วยาแล้วแล้วยาพันลงมา
เพิ่นขึ้นเอา เพิ่นขึ้นเอาแล้วเพิ่นนั่นพันลงมา หลายหลาย มาเด้อพี่น้องมากินหมากตาลนำสาวลินชาวหญิงเด้อมื้อนี้สาวเอิญเพิ่นบ่ได้มาเนาะชวนเพิ่นมาเพิ่นก็บ่มา
ขึ้นรถได้ร้อยเฮ้ย
ชวนเพิ่นไปสาวเอิญไปกินหมากตาลเพิ่นก็ว่าไปโลด ก็เลยมากับสาวลินแล้วก็พี่จันแล้วก็เขาบอกออฟเนาะทีมงานแล้วก็อ้ายผัวผัวของพี่จัน หลายหลายทุกคน
แล้วกินน้ำตาลมันเป็นหยังก็กินน้ำตาลอะไรนะ
อืดท้อง
ฮะ
อืดท้อง
อ่ะเออพาเราไปหาหมอ
นี่ก็คือผู้ขึ้นมักตาลให้กินเนาะพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาทายอย่ามาทายน้ำสีดัง
ถ้าบ่มีแล้วมาเนี่ยบ่ได้กินแท้ๆพี่น้อง
กูว่าสิมาขึ้นให้นะฮอดบ่ขึ้น กูว่าลงมาโลดอ้ายสิขึ้นให้กิน
อ้าวแบบตัวลงเลยวะ
เด้อนะลุง
ฮะ
อืมเพิ่นลงน่ะง่ายๆเนาะ
ต้นไหน มาเบิ่งว่ามันจะแก้ว่ามันยังบ่แก้ตัวจี
บาดลงหัวพวกเขามัน
พันนั้นหมักตาลใส่หัวเข่า
นั่นเห็นบอกผู้เขาฉลาดนะเขาก็ชอบมานำอันนี้พากันมากินได้กินแล้วล่ะเมื่อ
งัวกิน
เต็มเลยคันมึงเลยแล้วนั่น ก็สิบ่มีผู้กินมันไม่เช้ามันเอาไปเชื่องไว้ โอ้ผมก็เชื่องไว้
วันนี้เอามาเห็นบดซ้ำบ่
บาดนี้ไปไขเบิ่งในทางรถนั่นไปไหนมันน่ะกามันไว้ให้งัว
เออเดี๋ยวนี้สิพอดีกิน
อ้ายเพิ่นพา
บาดมันรถแล้วชูมาเก็บเอาหมากชุกมันน่ะไปทิ่มไว้โลดบ่เกินห้าปีลูกได้กิน ชูน่ะหกสีชูน่ะเพิ่นแหละคือมันเป็นหมาก
เฮ้ยกระสอบ
คือว่าโอ้ยอุ๊ยฟันหล่อเหรอเนี่ย
เอามาเลยเบิด
สูบจนตะพอมัน
สยิงเพิ่นนั่นปอกหมักอันตาลให้กินพี่น้อง ป้าหลายลีลอ
เฮาบ่ลดบ่ละเฮาก็ได้สี
จะเอาเมื่อได้อยู่บ่เนาะ
มีอันเรียกแล้วคือจะว่ามึงมันเขาเรียกโทษโทษโทษ
เอาลงมาหลายเพิ่นเอาเมื่อบ่ได้ อันนี้ก็กระตาหนึง
นี่มันสิแก่แห้งแล้วนี่เนาะ
อืมแกให้ตัวนั้นเอาบ่ได้ตัวนั้น
แล้วเฮาจะ
กูว่าจากว่าวโยกันชัวรถเอา
งัวมันก็มากินกาบหมักตาล กินที่เขาผ่าเอาแล้วนะ มักแห้งเด้อหมอก็ได้ยุ่มยุ่มพอ
ปิดมาได้
เออ
เปิดเหี่ยวเลยนี่
ลายเลยพี่น้องกกตาลนะ หมากก็หลายหลาย กินบ่ไหวแล้วก็แก้น้ำ อันนี้ก็จะเป็นลำห้วย อันนี้ก็แม่นป้าเขาเจะปลูกหลายแห้งเลยเหรอ มีแต่กกตาล อันนี้ก็แม่น ลูกมันนะพี่น้องเอ้ย ลูกกกตาลในมันหล่นลงแล้วมันเกิดเองเนาะ ทั้งในแห้งลายเลยเหรอ
เพิ่นไก่ตาแตกเด้อเพิ่นก็ได้ อยู่นำกันเดี๋ยวบ่บ่เห็นกันนี่
มาแล้วเอาเมื่อบ่ได้พี่น้อง
คือมาว่าหาห
โทรให้เขาเจ้าเอารถจักรมาแล้วก็แก้เมื่อบัดนี้กระสอบหนึ่งกับกระตาหนึ่ง
พอยาโลขี่รถลง
หอดเฮือนแล้วเด้อทุกคน แบ่งกัน กระสอบหนึ่งกับกระตาหนึ่ง แบ่งกันอย่างเดียวเท่านี้ โอ้ มาหอดเฮือนกระพาอีก ผ่าแล้วค่ะแน่เนาะมันมีเคียงแล้วมันผ่าง่ายแน่เนาะอยู่พี่ อยู่พุ่นมันบ่มีเคียงบ่มีอันแนวห้องผ่าก็เลยผ่ายาก
เจาะใส่หัวเข่าคนเลย
<laughs> พี่อายผ่านั่นจะคือผ่าหมาอิหยังก็ ปานว่าผ่าหมากพร้าวปอกแล้วบ่
เฮ็ดดีๆดีกว่า
เคยซื้อแต่เขาผ่าแล้วเนาะ คือว่ากินยากมันเฮามาผ่าเองนะ ผ่าบ่เป็น
มีมันอ่อนๆเนาะ
มาฮอดเฮือนแล้วเด้อทุกคน เพราะเพื่อมาฮอดเฮือนน่ะเมื่อยหนึงใครแต่มีรถจักรไปรับเอา มาแวะกินเฟอเลยหิวข้าวพี่น้อง ปอกอันนี้ก็ปอกยากยากสลินว่าปอกบ่เป็นแล้วก็กินยากแฮง สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย